รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดโครงการดนตรีในอุทยานจังหวัดภูเก็ตพื้นที่สร้างสรรค์จังหวัดภูเก็ตเพื่อยกระดับผู้แสดงความสามารถให้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเองต่อสังคมโดยมุ่งเน้นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญเพื่อเพิ่มโอกาสทางการเข้าถึงของผู้ชมและเป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้แสดงความสามารถสร้างการยอมรับและอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี วันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานเปิดโครงการดนตรีในอุทยานจังหวัดภูเก็ตพื้นที่สร้างสรรค์จังหวัดภูเก็ตณอุทยานแห่งชาติสิรินาถหาดในยางตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีนางจตุพรโรจนพานิชอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้แทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งผู้แทนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมทั้งนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาอย่างต่อเนื่องตามเจตนารมณ์ของกฎหมายในการคุ้มครองผู้ทำการขอทานและแยกผู้แสดงความสามารถออกจากผู้ทำการขอทานโดยมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาทักษะและยกระดับกลุ่มผู้แสดงความสามารถให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นและใช้ความสามารถนั้นทำให้ผู้ชมผู้ฟังเกิดความพึงพอใจต่อการแสดงนั้นโดยส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินให้เป็นการตอบแทนทำให้ผู้แสดงความสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเองมีกำลังใจที่จะพัฒนาศักยภาพและยกระดับความสามารถจนนำไปสู่การเป็นมืออาชีพและได้รับการยอมรับจากสังคมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาผู้แสดงความสามารถโดยมีนโยบายหนึ่งจังหวัดหนึ่งพื้นที่สร้างสรรค์ผู้แสดงความสามารถซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนปัจจุบันมีพื้นที่สร้างสรรค์ทั่วประเทศจำนวน เก้าสิบสาม พื้นที่ได้แก่ Lido Connect สยามสแควร์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลห้างสรรพสินค้าโรบินสันห้างสรรพสินค้าโลตัสถนนคนเดินในย่านธุรกิจปัจจุบันมีผู้แสดงความสามารถทั่วประเทศจดแจ้งขอมีบัตรแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายมีพื้นที่อนุญาตให้แสดงความสามารถจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง พื้นที่สำหรับจังหวัดภูเก็ตมีผู้จดแจ้งขอมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนส่วนใหญ่เป็นการแสดงความสามารถด้านดนตรีรองลงมาเป็นด้านศิลปะด้านนาฏศิลป์และอื่นๆได้แก่การเต้นบีบอยการแต่งกายตลกล้อเลียนการเต้นกับหุ่นและมีพื้นที่อนุญาตให้แสดงความสามารถจำนวน ยี่สิบเอ็ด พื้นที่ตลอดจนมีนโยบายให้กระทรวงพม.ประสานความร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการเปิดพื้นที่ให้กับผู้แสดงความสามารถในอุทยานโดยพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากกรมอุทยานได้แก่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทวเขตห้ามล่าสัตว์ป่าขอบพระแทวและอุทยานแห่งชาติสิรินาถตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคือศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักผู้แสดงความสามารถและเป็นที่ยอมรับของสังคมส่งเสริมให้ผู้แสดงความสามารถมีพื้นที่สร้างสรรค์ในการแสดงความสามารถเพิ่มมากขึ้นและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐทั้งในระดับส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจึงเป็นที่มาของการจัดงานเปิดตัวดนตรีในอุทยานจังหวัดภูเก็ตพื้นที่สร้างสรรค์จังหวัดภูเก็ตณอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตขึ้นในครั้งนี้สำหรับการจัดกิจกรรมมีผู้แสดงความสามารถเข้าร่วมแสดงเก้าชุดการแสดงรวมสิบเก้าคนซึ่งมีการแสดงทางด้านดนตรีและการร้องเพลงด้านการแต่งกายและการรำมโนราด้านศิลปะวาดรูปเหมือนตลอดจนมีบูธประชาสัมพันธ์ออกบัตรผู้แสดงความสามารถให้กับประชาชนที่สนใจซึ่งการจัดดนตรีในอุทยานจังหวัดภูเก็ตมีแผนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ด ครั้งนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าผู้แสดงความสามารถเป็นผู้ที่ต้องได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตจึงได้มีนโยบายหนึ่งจังหวัดหนึ่งพื้นที่สร้างสรรค์ผู้แสดงความสามารถเพื่อเป็นการยกระดับผู้แสดงความสามารถให้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเองต่อสังคมโดยมุ่งเน้นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญเพื่อเพิ่มโอกาสทางการเข้าถึงของผู้ชมและเป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้แสดงความสามารถสร้างการยอมรับและอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี